สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาให้นิเคอิกันต่อนะคะนิเคอิวันนี้นะคะเช้าๆนะคะ นะ ขอให้ได้นะคะวันนี้นะคะ ขอให้จับอยู่หมัดนะคะ เรามาลุ้นด้วยกันค่ะนิเคอิที่น่าจะมาวันนี้นะคะ นิเคอิวันนี้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ วันนี้วันที่30แล้ว แป๊บเดียวนะคะ เดือนนี้ ปีนี้แป๊บเดียวเลยนะคะ แป๊บเดียวมากๆ ผ่านไปเร็วมาก เวลาไวเหมือนโกหกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เด่นของเขานะคะ นี่ค่ะ เช้าบ่ายนะคะ นี่ศูนย์นะคะ เช้าบ่ายนะคะ นิเคอินะคะ เช้าบ่ายนะคะเดี๋ยวเจาะให้เด่น8ชุดนะคะ นะ ตัวนี้10บนนะคะ10บนนะคะ เจาะให้เด่นๆของเขานะคะ นี่ค่ะเด่นของเขานะคะ เด่นของเขาเลยนะคะ4ชุด นอกนั้นก็จะเป็นกันให้อีก4ชุดนะคะ หนีลงมาเป็น02นะคะ หนีลงไปเป็น80 70เป็น80หนีขึ้นไป แล้วก็82นะคะ83กลายเป็น82หนีเราไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ นะ3ตัวเราก็ให้ประมาณนี้แหละนะคะ เพราะว่าศูนย์มันจะมาด้วยวันนี้ ก็ดักๆไว้เอานะคะ เด่นของเขานะคะ นี่เลยค่ะ ถ้ามาตามนัดนะคะ เด่นนะคะ3ตัว3ชุดค่ะ นิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ไม่มาเช้าก็มาบ่ายสายรูดก็ เด่นมากมายเลยก็คือ0นะคะ0 7 3นะคะ เด่นมากมายนะคะ073ค่ะ สายรูดสายลากนะคะ จับรูดจับลากได้ตัวนี้073ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ เราฟันที่7รอง3นะคะ ขอฟันที่3แล้วกันวันนี้นะคะ สายรูดเราฟัน3นะคะ นะ ฟัน3ค่ะ นะเอาไปพิจารณญาณกันเอาจะรูดตัวไหนมันเด่นทั้ง3ตัวค่ะนะคะ นะถ้าแยกขากันมานี่ค่ะ จับแยกขากันมานะคะใส่ตัวอื่นเข้าไปนะคะ3ตัวเนี้ยต้องมานะคะ3ตัวนี้ เราฟัน3ขอให้มาตามนัดนะคะเช้าบ่าย นะ073เนี่ยใส่รูดใส่ลากเอาไปลากไปรูดได้เลยนะคะ รูด7030ได้เลยนะคะ จับไปรูดได้เลย8ชุด4ชุดเนี่ยค่ะ4ชุดหน้านี่ก็เด่นจับรูดได้นะคะ จับลากได้นะคะ นะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันเอานะคะเราคิดว่ามันจะมาประมาณนี้แหละนะคะ เช้าบ่ายนิเคอินะคะ เมื่อคืนก็ดาวโจนส์ก็เด้งไปแล้วนะคะ นะก็มาตามนัดอยู่แต่เสียดายนะคะ นะแตกไม่แตกนะคะ นะแต่แล้วฟันขาดเลยนะคะ เด้งหน้าเด้งหลังนะคะเจาะ2ตัวนะคะเด่นๆเลยนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วนะคะ บางคนก็บอกว่าให้ช้าไปให้เร็วไปก็ขออภัยนะคะตัวนี้ 8:42 ก็ยังทันอยู่นะคะ นะทันนะคะ รู้สึกว่าเขาปิดอยู่ที่ เท่าไหร่ไม่รู้นะคะจำไม่ได้แล้วน่าจะ 9:30 นะคะปิด ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ จัดทำ เพื่อเป็นแนวทางตัวเลข อีกตัวหนึ่งของเราก็ แม่นอยู่นะคะสามรัดเด้งเหมือนกันนะ สามรัดนี่สูตร นะ สูตรนะคิดหาสูตรแม่นอยู่นะคะแม่นอยู่นะ ลองไปดูกันนะคะ หาอะไรที่มันแม่นๆนั่นเล่นนะคะจะได้ตังค์นะคะ จะได้ตังค์ใช้นะคะ นะพอหอมปากหอมคอกันนะคะ ตัวนี้ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขนะคะนักเสี่ยงดวงทั้งหลายเท่านั้นนะคะ10บนเรายังแม่นอยู่นะคะ10บนเนี่ย10บนเรายังแม่น ใครยังไม่รู้ชุมชนใครยังไม่รู้ว่า ชุมชนอยู่ตรงไหนคะ ไม่น่าจะมีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ชุมชนนะคะ นะขอโชว์ชุมชนข้างบนนะคะ ใครยังไม่รู้นะคะชุมชน เนี่ยค่ะ นะ เนี่ยก็จิ้มไปข้างบนมันจะมีนะเกี่ยวกับนะคะ ดูช่องได้ว่าเนี่ย มีอยู่นะคะรายละเอียดของช่องนะคะ คือเราจะมาตรงนี้ได้ยังไงเหรอนะคะจิ้มไปตรงช่องของเรากลมๆเล็กๆเนี่ย ช่องเนี่ยช่อง ถ้าใครเห็นตัวเนี้ยจิ้มเข้าไปเลย ถ้ายังไม่เจอก็จิ้มเข้าไปอีกรอบจนเจอนะคะน่าจะจิ้มสัก2รอบนะคะ นะก็จะเจอด้านบนแถบด้านบนจะเป็นวิดีโอ playlist นะคะหาไม่เจอก็เป็น playlist ก็แยกเป็นประเภทให้แล้วนะคะ มีแยกเป็นประเภทให้นะคะแต่ก่อนก็ไปดูลูกแมวของเราได้อันจิล่านะคะครอบครัวอันจิล่าเนี่ย เรา เนี่ยเริ่มต้นของเราตั้งแต่ปี17แล้ว17 18แล้วค่ะตัวนี้ เราทำนานแล้วนะคะแต่เราทำเป็น เล่นของลูกแมวน้องแมวของเราที่ได้อันจิล่ามา ตอนนี้หายไปแล้วนะคะอันจิล่าหายเข้าป่าไปไม่กลับมาเลยแล้วลูก 2-3 ตัวนะหายไปนะคะ นะเป็นตายร้ายดียังไม่รู้เลยนะคะยังไม่กลับมานะ มากันจากหนองคายเลย มาหายที่นี่นะคะโอ้เสียดายมากเลย เขาคงจะหลงป่าหลงหรือไม่ยังไงนะคะแต่งูเยอะนะคะที่นี่ เรากลัวมากเลยงูจะกินเขา แต่เขาคงไปสบายแล้วนะคะเนี่ยมันจะเป็นครอบครัวอันจิล่านะเข้าไปดูกันได้ playlist มันจะเขียนว่าครอบครัวอันจิล่านะคะเนี่ย ใครยังไม่ดูนะคะ เธอคือทำไว้คือช่องเรานานแล้วนะเราไปดูได้ตรงเกี่ยวกับนะคะ เนี่ยเขาเกี่ยวกับมันจะเป็นว่าเราเปิดมาตั้งแต่ปีไหนปี17นะคะตรงนี้ เราเปิดมาเนี่ยตั้งแต่ปี17วันที่22นะเปิดช่องมานะคะ กี่ปีแล้วนะคะ17 18 19 20 21เนี่ย4ปีแล้วนะคะเนี่ย นะ เพิ่งมาบูมลงเลขนะคะแต่ก่อนลงน้องแมวนะคะไม่ค่อยมีใครเห็นแต่ก็มีใครคนดูอยู่นะคะ มีสมช.แต่ว่าน่าจะไปแล้วเพราะว่าบางท่านก็จะไม่ชอบการพนันนะคะตัวเลขนะคะ ขออภัยนะคะพอดี คนชอบนะเราก็ลงให้นะคะ พอได้ อาหารน้องหมาน้องแมวอยู่นะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย